องค์ของพหูสูตรห้าข้อนะข้อแรกคือพหุสุตาฟังมากพหุแปลว่ามากนะสุตะแปลว่าฟัง ก็คือเป็นเรื่องข้อมูล ฟังมากเราต้องทตาจำได้ด้วย ในมังคลทีปนีเขาบอกว่าต้องจำได้เหมือนกับ ภาชนะถาดทองคำที่เวลาใส่ ใส่น้ำมันใส่อะไรไว้เนี่ยก็ไม่ระเหยไม่ซึมไปก็คือ จำอยู่ได้ไม่ใช่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังปุ๊บปล่อยวางปั๊บอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ วจสาปริจิตาข้อที่สามต้องต้องคล่องปากด้วย หมายความว่า นอกจากจำได้แล้วเนี่ยเวลานำออกมาแสดงกระบวนการรีคอลของเรื่องที่ตัวเองรู้ต้องถ่ายทอดได้คล่องแคล่วด้วยวจสาปริจิตาแปลว่าสั่งสมไว้ด้วยด้วยคำพูดหรือโดยวาจาพูดง่ายๆก็คือคล่องปากนั่นเองเวลาจะเล่าเวลาจะบอกกลอนเวลาจะบอกเนื้อหาเวลาจะท่องปาติโมกข์ก็ต้อง ออกมาแบบ หลั่งไหลพรั่งพรู มนสานุเปกขิตาข้อที่สี่ก็คือแปลว่าเพ่งขึ้นใจ เพราะเพ่งขึ้นใจหมายความว่าเวลาตัวคนที่เราเรียนรู้ตั้งใจจะเป็นพหูสูตรเองเนี่ยเวลาจะเล่าอะไรก็ต้องเชื่อมโยงตัวคนเล่าอ่ะต้องเห็นภาพซะก่อนจะเป็น great storyteller เป็นนัก เล่าเร้าพลังที่ดีได้ก็ต้องตัวเองต้องเห็นภาพนั้นชัดซะก่อน เหมือนกับมีคน เคยชื่นชมนะครับท่าน ท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยว่าเป็นผู้ที่ทรงจำ เนื้อหาที่เกี่ยวกับธรรมะด้วยทั้งในส่วนของเถรวาทและมหายานแล้วเวลาเล่าเนี่ยเล่าซะจนผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพเลย แล้วก็ ก่อนที่จะเล่าให้ผู้ฟังเห็นภาพได้คนเล่าเองก็ต้องเห็นภาพนั้นๆชัดเจนด้วยตัวเองก่อนอันนี้คือข้อที่สี่เรียกว่ามนสานุเปกขิตาเพ่งขึ้นใจ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือทิฏฐิยาสุปฏิวิทาแปลว่าขบได้ด้วยทฤษฎี หมายความในเรื่องเล่านั้นหรือในเรื่องที่เราไปเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่เราเรียนเพื่อจำอย่างเดียวแต่บางทีต้องคิดสอบสอบสวนกันด้วยว่าเรื่องนี้กับเรื่องโน้นมันเข้ากันไหมมันเหมือนกันยังไงมีการวิเคราะห์สังเคราะห์เชื่อมโยง ขบได้ด้วยความเห็นของตัวเอง สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่า เป็นอะไรยังไง อันนี้ก็คือขบได้ด้วยทฤษฎีหรือความเห็น ห้าข้อนะองค์ของพหูสูตร ฟังมากพหูสุตา จำได้ทตา คล่องปากวจสาปริจิตาเพ่งขึ้นใจมนสานุเปกิตา และขบได้ด้วยทฤษฎีทิฏฐิยาสุปฏิวิทาอันนี้ถ้าใครอยากที่จะเป็นพหูสูตร ก็สามารถใช้หลักนี้ได้เลย